สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวที่มีความสำคัญอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศี นั่นก็คือดาวพระเสาร์นะคะ ปัจจุบันนี้ดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีนค่ะ แต่ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระเสาร์จะทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม โคจรมาอยู่ในราศีกุมในครั้งนี้ก็เท่ากับว่าจะมาร่วมกันกับดาวพระราหูค่ะ ดาวพระเสาร์ที่ได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมในครั้งนี้ เป็นการโคจรที่วิปริตผิดเพี้ยนผิดปกตินะคะ เพราะเป็นการโคจรถอยหลังมา แล้วก็ได้มาเจอกันกับดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ ดาวพระราหูเขาก็ไม่ค่อยจะมีดาวคู่มิตรสักเท่าไหร่แล้วค่ะ ก็มีดาวพระเสาร์ที่เป็นหนึ่งในดาวคู่มิตร และพอการมาเจอกันในครั้งนี้นะคะ สมัยก็มองว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่จะส่งเสริมดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศี แต่ก็ไม่อยากจะให้แต่ละท่านประมาทในชีวิตหรอกนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าดาวพระเสาร์เขาโคจรถอยหลังมา ย่อมมีความเสื่อมเกิดขึ้น ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพิจารณาเพื่อเน้นเตรียมตัวค่ะ ไม่ประมาทต้องมีสติในการดำเนินชีวิตต่อไป การโคจรถอยหลังมาของดาวพระเสาร์ที่มาร่วมกันกับดาวพระราหูในครั้งนี้ จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกันนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ ดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะดวงนี้ ได้ทำการโคจรยกย้ายราศี มาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาในจังหวะที่ดาวพระเสาร์มาสถิตอยู่ในราศีกุมนี้นะคะ ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระราหูค่ะ ซึ่งดาวพระราหูก็ได้สถิตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในบ้านเกิดเรือนเกิดของตัวเอง แล้วก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดนั่นก็คือเป็นเกษตราธิบดี ดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ การมาเจอกันของดาวคู่มิตรใหญ่ก็ย่อมส่งเสริมอิทธิพลหรือแรงกระเพื่อมที่ดีต่อดวงชะตาค่ะ และก็ต้องขอเท้าความกันก่อนนะคะว่า เหตุการณ์ที่ดาวพระเสาร์และดาวพระราหูโคจรมาร่วมกันนั้นเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วค่ะ และการเจอกันในรอบที่ผ่านมาก็ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกเราในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านสงคราม การก่อการร้าย เชื้อโรค ไวรัส หรือเศรษฐกิจค่ะ และครั้งนี้ที่ดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูโคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนอริของดวงชะตา ก็ย่อมก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือก่อให้เกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญเช่นเดียวกัน เรื่องบางเรื่องที่คุณคิดว่ามันอาจจะจบลงไปแล้ว หรือเรื่องบางเรื่องที่คุณคิดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรต่อตัวคุณแล้ว มันอาจจะกลับมาลุกลาม และสร้างปัญหาให้กับคุณได้อีกครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไวรัส สงคราม เชื้อโรค ภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติ เรื่องงาน ศัตรู คนที่เคยไม่ชอบหน้ากัน หรือแม้แต่สงครามทางเทคโนโลยี ต่างก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นค่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือการเตรียมความพร้อมนะคะ และนี่ก็คือประเด็นหลักที่เราจะมาพิจารณากันในคลิปวิดีโอนี้ อย่างที่สมัยได้บอกไปค่ะว่า ดาวพระเสาร์สำหรับชาวลัคนาราศีกันนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะค่ะ และดาวพระเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวใหญ่เป็นประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ เป็นดาวที่ส่งผลอิทธิพลต่อดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากการให้ผลของดาวพระเสาร์มักจะส่งผลในแง่ลบก่อนเสมอ เพราะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์นั่นเอง เมื่อดาวเจ้าเรือนปุตตะได้ทำการโคจรถอยหลังมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตา มันก็นับว่าเป็นจังหวะที่คุณนั้นจะมีปัญหามีความทุกข์ใจ เกี่ยวกับการริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ หรือมีปัญหามีความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวาร ลูกหลาน คนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณ หรือบางคนก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันสลับซับซ้อน มีปัญหาในเรื่องของความรักอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ขอให้ชาวลัคนาราศีกันโปรดรู้เอาไว้เลยนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้มาง่ายๆค่ะ ยิ่งดาวพระเสาร์มาสถิตอยู่ในเรือนของปัญหาและเรือนของอุปสรรคอย่างเรือนอริ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องอดทนค่ะ ต้องฝ่าฟันต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรค หากคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยม ก็เชื่อว่าความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกลเอื้อมมือของชาวลัคนาราศีกันอย่างแน่นอน สัญญาณแรกนะคะที่ส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงที่ดาวพระเสาร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตานี้นั่นก็คือชาวลัคนาราศีกันย์ต้องระมัดระวังปัญหานะคะที่มักจะส่งผลมากระทบต่อตัวคุณไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการทำงาน ปัญหาด้านการเงิน หรือปัญหาด้านความสัมพันธ์กับคนรอบข้างรอบตัวนะคะโดยเฉพาะปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้น มันมีเกณฑ์ที่จะกลับมาเกิดซ้ำ หรือปัญหาอะไรก็ตามที่คุณซุกซ่อนไว้อยู่ใต้พรม คุณคิดว่ามันจบไปแล้ว คุณคิดว่าน่าจะเคลียร์แล้ว แต่กลับกลายเป็นว่ามันกลับมาลุกโชนอีกครั้ง สร้างเรื่องราวทุกข์ใจร้อนใจให้กับคุณอีกครั้งก็เป็นไปได้ ในจังหวะนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องอาศัยความระมัดระวังและรอบคอบ โดยเฉพาะการทะเลาะการขัดแย้งการปะทะกับคนรอบข้าง เรื่องของอารมณ์ความใจร้อนต่างๆ ที่มันจะนำพาทำให้ปัญหาเล็กๆกลายเป็นปัญหาใหญ่โตได้ในอนาคตค่ะ ในช่วงที่ดาวพระเสาร์โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ทำมุมเล็งไปอย่างดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวพระอาทิตย์สำหรับชาวลัคนาราศีกันนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของดวงชะตา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ มาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา และได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปี คือเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองค่ะในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์เข้มแข็งแบบนี้ก็เป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์นั้นมีพลังงานอย่างสูงส่ง เป็นจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์นั้นเปล่งประกายค่ะ ก็จะช่วยกระตุ้นและส่งเสริมให้แต่ละด้านของชาวลัคนาราศีกันย์มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ด้านใดนะคะที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องงาน หรือการเรียนทางไกลการเรียนออนไลน์นะคะหรือแม้แต่การศึกษาภาษาต่างชาติล้วนแล้วแต่จะมีความสำเร็จราบรื่น งานใดก็ตามที่คุณทำเกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียทำเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ งานขนส่งงานจำเพาะเจาะจงงานที่ต้องอาศัยเทคนิคเฉพาะตัวความสามารถเฉพาะตัวล้วนแล้วแต่จะมีมุมที่ดีนะคะหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการบริการงานซ่อมแซม หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลัง ก็กลับกลายเป็นว่าจะสร้างความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีกันได้มากเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นเกษตราธิบดีแต่ก็มีมุมเซอร์ไพรส์มีเรื่องราวแปลกใหม่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ หรืออาจจะเป็นจังหวะที่คุณได้เปลี่ยนผ่านดวงชะตา จบจากเรื่องเก่าคุณก็ได้เริ่มเรื่องใหม่นะคะ หรือมีข่าวดีจากคนทางไกล หรืออาจจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันนั้น ได้แก้ไขปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ได้หลุดพ้นจากเรื่องราวเก่าๆแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเป็นเกษตราธิบดี มันมีมุมที่คุณนั้นจะสร้างความแข็งแกร่งจากภายในจิตใจของคุณได้ รวมไปถึงงานลึกลับลี้ลับงานที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อศาสตร์แห่งโหราศาสตร์ ศาสตร์แห่งศาสนาการฝึกจิตฝึกใจหรือจิตวิทยา ก็จะมีมุมแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ พอดาวพระเสาร์ดาวธาตุไฟ โคจรมาเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศแบบนี้นะคะก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ทำให้ศัตรูนั้นแพ้ภัยคุณค่ะศัตรูแพ้ภัยตัวเองค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่มีคู่อริมีคู่เปรียบเทียบมีคู่แข่งขันมาก่อนหน้านี้นะคะพอดาวพระเสาร์โคจรมาเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ก็จะทำให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเคยรบกวนรบเร้าจิตใจคุณมันจะทุเลาเบาบางลงมีเกณฑ์คลี่คลายลงนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะดาวพระเสาร์ดาวธาตุไฟโคจรเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวธาตุไฟไฟกับไฟเมื่อมาเจอกันก็ย่อมเป็นไฟกองใหญ่มากยิ่งขึ้นสมัยมองว่าปัญหามันอาจจะเกิดมาจากความร้อน เหตุของปัญหามันอาจจะเกิดมาจากอารมณ์มันอาจจะเกิดมาจากไฟเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ชาวลัคนาราศีกันย์ทำไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องมีเชื้อเพลิงงานที่ต้องมีไฟก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังค่ะงานที่ต้องใช้อารมณ์ใช้ passion ก็ต้องระมัดระวังค่ะเรื่องการพูดการเจรจาการสนทนาการสื่อสารก็ต้องระมัดระวังค่ะมันอาจจะกลายเป็นการปะทะกลายเป็นการโต้เถียงที่รุนแรงนะคะพอดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรมาเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนอริและเรือนวินาศแบบนี้เนี่ยดาวพระเสาร์จะสร้างความกดดันให้ดวงชะตาค่ะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นผิดใจกับคนรอบข้างรอบตัวหรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะถูกกลั่นแกล้งรังแกมีคนใส่ร้ายใส่ความมีคนมาพูดจาถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีจากเดิมที่ไม่เคยมีปัญหาก็กลับกลายเป็นว่ามีปัญหาจากเดิมนะคะที่คุณเคยถูกกันกับคนคนนี้ตอนนี้ไม่ถูกกันแล้วผิดใจกันแล้วหรือจากเดิมปัญหาที่มันเคยมีอยู่มันเป็นปัญหาเล็กๆกลับกลายเป็นว่าตอนนี้มันลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่โตค่ะยิ่งดาวพระราหูนะคะถือว่าเป็นดาวธาตุลมด้วยลมอาจจะพัดเอาไฟให้ลุกลามโชกโชนไปได้มากกว่าที่คุณคิดก็ได้นี่แหละค่ะก็คือชาวลัคนาราศีกันย์จำเป็นที่จะต้องรู้ไว้ว่าเมื่อดาวแห่งไฟโคจรมาเล็งกันมันก็มีมุมที่คุณจะต้องระมัดระวังไม่น้อยดังนั้นความใจเย็นและการมีสติและความรอบคอบถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระเสาร์โคจรมาเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์นะคะดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะมาสถิตอยู่ในเรือนอริแล้วก็เล็งไปยังดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อตนเองเรียกร้องความยุติธรรมนะคะมีบางคนเคยปกปิดซ่อนเร้นไม่ให้คุณรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างก็จะเริ่มเห็นแสงก็จะเริ่มเห็นทางก็จะช่วยเปิดโปง ด้วยอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์นี่แหละค่ะมันจะช่วยเปิดโปงทำให้คุณได้รู้ความจริงแต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆก่อนที่คุณจะได้เรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองก่อนที่คุณจะได้สู้เพื่อตัวเองก่อนที่คุณจะได้รู้ความจริงคุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยหรือเจอกับเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเล็งกันกับดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะคุณอาจจะมีโชคฟลุกๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะเพราะปุตตะนั้นก็หมายถึงโชคลาภลาภลอยได้ของมาง่ายๆโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากมายส่วนวินาศก็หมายถึงปุบปับฉับพลันเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงค่ะถ้าเราจะตีความหมายไปในมุมของโชคลาภมันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินมาอย่างง่ายๆหรือเกิดความสำเร็จอะไรง่ายๆก็ได้นะคะและในจังหวะที่ดาวพระเสาร์เขาได้โคจรถอยหลังหรือโคจรวิปริตมาชาวลัคนาราศีกันคะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณเหมาะในการเอางานเก่ากลับมาทำใหม่เหมาะกับการทบทวนงานเก่าค่ะอะไรที่คุณเคยเริ่มทำแล้วมันยังไม่สำเร็จอะไรที่คุณเคยลงมือแล้วมันยังไปต่อไม่ได้ยังไม่มีลู่ทางไปต่อยังไม่มีไอเดียที่จะสานต่อระยะนี้ลองเอาสิ่งเก่าๆเหล่านั้นมาปัดฝุ่นทำใหม่ดูนะคะหรือหากชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่โสดอยู่อาจจะมีคนแปลกหน้าเข้ามาจีบเข้ามาชอบมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตซึ่งเขาเหล่านั้นนะคะก็อาจจะมีวิถีชีวิตรวมถึงความคิดทัศนคติที่แตกต่างไปจากคุณค่ะแต่ก็กลายเป็นว่าคุณนั้นถูกใจเขาคุณนั้นสนใจเขามากเป็นพิเศษเลยทีเดียวส่วนชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่มีคู่มีคนรักเมื่อดาวปุตตะมาสถิตอยู่ในเรือนอริแล้วก็ทำมุมเล็งไปยังเรือนวินาศแบบนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณและคู่ทะเลาะกันบ่อยครั้งค่ะให้ระมัดระวังเรื่องมือที่สามหรือเกิดความไม่แน่นอนทางความสัมพันธ์คู่ครองคนรักจะมีอารมณ์แปลกๆนะคะหรือมีพฤติกรรมแปลกๆเขาเงียบไปกว่าเดิมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเจรจาเหมือนเดิมเขาดูเปลี่ยนไปก็อย่าปล่อยให้ความเงียบมันเริ่มสานตัวเป็นรอยร้าวมีอะไรก็ต้องรีบคุยมีอะไรก็ต้องรีบทำความเข้าใจกันค่ะมันเป็นช่วงที่ดวงชะตาแห่งความรักอาจจะมีบททดสอบเข้ามาคุณต้องอดทนอดกลั้นเพื่อที่จะหาสมดุลในความสัมพันธ์ของคุณนะคะไม่พอเท่านั้นค่ะชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายไม่ว่าจะเป็นนโยบายข้อตกลงเงื่อนไขหรือการเจรจาอะไรต่างๆซึ่งมันจะส่งผลทำให้คุณเกิดความเครียดปวดหัวนะคะหรือรับรู้ถึงความไม่ยุติธรรมอะไรบางอย่างรวมไปถึงการเผชิญหน้ากับปัญหาอยู่บ่อยครั้งมันส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันบางคนบางท่านก็มีสภาวะเครียดซึมเศร้านะคะหาทางออกทางแก้ไม่ได้สิ่งที่สำคัญเลยอย่าพยายามเก็บความทุกข์ใจอย่าพยายามเก็บปัญหาไว้กับตัวคุณเองเพียงคนเดียวเล่าหรือระบายให้คนอื่นฟังบ้างเพื่อที่จะได้รับคำแนะนำหรือปรึกษาที่ดีค่ะอย่าเก็บเรื่องราวความทุกข์ไว้หนักจนเกินไปไม่อย่างนั้นมันก็จุกอกแน่นออกมาจนกลับกลายเป็นว่ามันหาทางออกไม่ได้มันระเบิดอยู่ในอกเราแบบนี้ก็ไม่ดีนะคะชาวลัคนาราศีกันถ้าได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยอยากจะให้คุณจัดการทุกอย่างด้วยความมีสติและใจเย็นค่ะรับมือกับปัญหาทุกปัญหาด้วยความมีเหตุมีผลทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องไม่เอารัดเอาเปรียบใครและก็ไม่ปล่อยให้ใครมาเอาเปรียบคุณค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวกันท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ